Saramonic Blink ห้าร้อย B ทู Plus
ทู เค พี ที วี
เสียงที่ทุกคนได้ยินตอนนี้ก็คือเสียงที่ได้จากไมค์ Saramonic Blink ห้าร้อย B ทู Plus กล่องนี้นะครับ ก็คือจะมี หนึ่ง ตัวรับและ สอง ตัวส่งก็คือได้ไมค์มา สอง อันอย่างนี้เลยอ่าอันนี้ก็คืออ่าใช้ไมค์คู่เลยนะครับอ่ะอย่างเช่นเสียงผมพูดตรงนี้ทุกคนได้ยินชัดไหมและอ่ะลองเสียงน้องเขาปั้นสิ
ฮัลโหล
โอ้ไม่ต้องตะโกนขนาดนั้นนะครับ ต่อไปเนี่ยเวลาเราถ่ายคลิปเราไม่ต้องตะโกนเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะ เพราะว่าเดิมเนี่ยเราเวลาเราถ่ายคลิปเราใช้กล้องมือถือถ่ายเป็นส่วนใหญ่นะครับ เวลาเราอยู่ห่างไกลห่างจากตัวระยะของมือถือเนี่ยเสียงของเรามันก็จะจะเขาเรียกว่าอะไรเสียงมันก็จะเบาขึ้นเรื่อยๆเอ้ยเบาลงเรื่อยๆใช่ไหมและตอนนี้เราใช้ไมค์ Blink ห้าร้อย B ทู Plus ของ Saramonic นะครับ ทุกคนจะเห็นว่าตอนนี้ผมอยู่ที่สวนสาธารณะนะ แล้วก็สวนตรงนี้มันอยู่ตรงกลางเกาะกลางของถนน แล้วก็จะมีรถวิ่งค่อนข้างเยอะนะครับ สภาพจราจรตอนนี้ก็เริ่มมีเสียงภายนอกเนี่ยเสียงรบกวนเริ่มเยอะแล้วแหละ แต่ว่าให้ทุกคนฟังเสียงจากตัวไมค์ตัวนี้ที่ได้จากคลิปตัวนี้นะครับ ว่ามันชัดเจนแค่ไหน และอีกอย่างหนึ่งนะเขาบอกว่าไมค์ Saramonic ตัวนี้นะ สามารถเคลมความไกลอยู่ที่ระยะ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรเลยนะ ความไกลของไมค์ตัวตัวนี้นะ เดี๋ยวพ่อจะเป็นคนรีวิว แล้วก็เคลมความไกลตัวนี้ให้ทุกคนฟังกันเลยว่ามันมันสัญญาณมันชัดจริงหรือเปล่าอ่ะพี่ปั้นอยู่ตรงนี้นะครับ
ครับ
โอเคอ่ะพี่ปั้นเขายังติดเวลาถ่ายเขายังติดแบบ การพูดตะโกนอยู่เพราะว่าเราถ่ายมือถือจะเป็นส่วนใหญ่แล้วกล้องของเรามัน มันมันรับสัญญาณแบบ ระยะเสียงถ้ามันไกลมากเนี่ยมันก็มันก็จะไม่ได้ยินนะครับ ตอนนี้ผมก็เดินมาไกลมากแล้วนะฮะไม่แน่ใจเพื่อนๆจะเห็นผมหรือเปล่านะ เดี๋ยวผมจะเดินไปเรื่อยๆนะครับ ระยะ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรนี่ก็ถือว่าไกลมากสำหรับการถ่ายคลิปวิดีโอคลิปคลิปหนึ่งหรือว่าการสร้างคอนเทนต์หนึ่งหนึ่งคอนเทนต์นะผมว่านะ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรนี่ก็โอ้โหต้องแบบ โอ้ต้องใช้ระบบการซูมและตอนนี้ผมก็น่าจะน่าจะเกินหนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรแล้วแหละไม่แน่ทุกคนไม่แน่ใจนะฮะว่าทุกคนได้ยินเสียงผมชัดหรือเปล่านะครับแต่เขาบอกว่าระยะนี้นี่ถ้าถ้ามันไกลมากเนี่ยถ้าเราหันหลัง หันหลังแบบเนี้ยเหมือนเหมือนเหมือนหลัง บังบังตัวรับตัวส่งคลื่นมันจะมันจะโดนบัง เสียงมันอาจจะขาดขาดได้หายทีนี้ในกรณีที่เราถ่ายไกลมากๆเนี่ยให้เราหันหน้าเข้าหากับตัวรับตัวส่งมันชนกันประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมอยู่ไกลมากเลยนะทุกคนนะเนี่ย น่าจะเกินร้อยห้า นะครับ เสียงที่ทุกคนได้ยินตอนนี้ไม่รู้ว่ามันขาดขาดหายหรือเปล่านะเพราะว่าผมไม่ได้ใช้ตัวมอนิเตอร์ที่เป็นหูฟังมอนิเตอร์นะครับตอนนี้พี่ปั้นเขาอยู่ตรงนู้นนะครับเดี๋ยวผมจะโบกมือให้พี่เขาปั้นไม่รู้เขาจะมองเห็นผมหรือเปล่านะ <laughs> ตอนนี้เวลาคุยกันเนี่ยเราเราจะไม่เห็นหน้าไอเราเราจะเราจะไม่ได้ยินเสียงกันแล้ว
Hello.
<laughs> นะครับตอนนี้ผมอยู่ระยะน่าจะเกินหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรแล้วมั้งนะครับไม่แน่ใจทุกคนได้ยินหรือเปล่านะอ่ะเดี๋ยวผมจะวิ่งกลับไปเลยนะครับ Blink ห้าร้อย บี ทู แล้วก็ยังมี บี ทู แล้วก็ตัวนี้จะเป็น บี ทู plus นะครับก็คือเป็นเป็นคล้ายๆเซตสำหรับ มือใหม่หรือว่ามือโปรที่ก็สามารถเอาไปใช้ได้เลยนะครับอันนี้ก็คือคุณภาพเสียงผมจะรีวิวใน ในระดับการใช้งานของ user ทั่วไปนะครับในด้านเทคนิคนี่ผม ผมไม่ชำนาญพอนะครับเพราะว่าอันนี้เราซื้อมาใช้งานจริงก็เลยเอาเสียงที่จริงๆที่เราถ่ายจริงๆเนี่ยใช้งานจริงเนี่ยให้ทุกคนได้ฟังกันเลยว่าคุณภาพเสียงเป็นประมาณนี้นะครับพี่ปั้นเขาอยู่ตรงโน้นนะอ่าไหนลองพูดสิลูกไม่ต้องตะโกน
สวัสดีครับ ส
สวัสดีครับ
วัสดีครับ
<laughs> เขาก็อยากลองไมค์ของเขานะทีนี้การใช้งานง่ายมากแล้วก็ไอตัวกล่องของเขานี่ก็ขนาดประมาณนี้นะครับนี่ ประมาณหนึ่งฝ่ามือไม่ได้น้ำหนักกำลังพอดีไม่หนักมากไม่เบามากนะครับเปิดออกมาหนึ่งเซตนี้ก็จะมีประมาณนี้เลยขอบอกเลยว่า Blink ห้าร้อย บี ทู Plus เนี่ยเป็นอะไรที่ซื้อมาแล้วครบจบในกล่องเดียวเลยนะครับก็คือสามารถใช้ได้ทุกอุปกรณ์ ของเราเลยไม่ว่าจะเป็นมือถือ iPhone ที่เราใช้หัว Lightning นะครับเขาก็มีหัว Lightning มาให้ หัว Type C ก็มีให้แล้วก็ สามารถเอาไปเชื่อมต่อกับ GoPro หรือว่ากล้อง ดี เอส แอล อาร์ หรือว่ากล้องใหญ่ได้เลยนะครับฉะนั้นเนี่ยซื้อหนึ่งกล่องเนี่ยชุดเนี้ยนะครับใช้ได้ทุกอุปกรณ์เลยหายห่วงไปเลยครับทุกคนไม่ต้องไปหาซื้ออุปกรณ์พ่วงอะไรอีกแล้วเพราะว่าเขาให้มาครบเลยนะครับนอกจากนั้นเขาก็ยังมีไอตัววินเอ่ออะไรนะ windshield ในกรณีที่ว่าเราไปถ่ายแบบ ตามคลื่นอะไรที่มันลมแรงๆเขาก็มี windshield มาให้นะแต่อันนี้ผมไม่ได้ใส่นะครับ
วันนี้จะกัน
ในแพ็กเกจของเขาก็จะมีถุงผ้ามาให้ด้วยแล้วก็มีสายมาให้ด้วยนะครับฉะนั้นเนี่ย
วันนี้จะก็ วันนี้จะฟังผม
ก็หายห่วงไม่ต้องไปซื้ออุปกรณ์อะไรเพิ่มเติมแล้วก็มีแค่ตัวนี้ผมก็ออกไปถ่ายคลิปได้เลยนะครับสร้างคอนเทนต์ได้ง่ายๆนะครับสำหรับใครที่สนใจก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะราคาค่าตัวที่เขาเปิดมาก็
ลาโต
สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะแต่ว่าตอนนี้ก็เห็นมีโค้ดลดโน่นนี่นั่นนะผมก็ไปซื้อตอน หกจุดหก มาก็บอกเลยว่าคุ้มแล้วก็ประทับใจมากนะครับอ่ะใครสนใจก็ไปตามกันเลยนะอ่ะเป็นไงฮะพูดเยอะหิวน้ำเลยแหละครับ นี่พูดซะเยอะเลยหิวน้ำอ่ะอันนี้ก็เลยมาแชร์ให้ทุกคนได้ดูนะครับสำหรับใครที่มองหาไมค์ไวเลสนะอ่าไม่ว่าจะมือใหม่หรือมืออ่ามืออาชีพนะผมว่าไมค์ตัวนี้ครบจบในตัวเดียวอ่ะประมาณนี้ครับผมไปตามกันเลยครับ